ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing หัวรบนิวเคลียร์ W-76 ผู้พิทักษ์เงียบแห่งมหาสมุทรของสหรัฐอเมริกา แกนหลักของพลังยับยั้งนิวเคลียร์จากเรือดำน้ำของสหรัฐอเมริกา ขีดขีดขีด บทนำ พลังที่มองไม่เห็นใต้ผืนน้ำ ในบรรดาอาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมดที่มนุษยชาติเคยสร้างขึ้น มีเพียงไม่กี่ระบบเท่านั้นที่ส่งผลต่อเสถียรภาพเชิงยุทธศาสตร์ของโลกได้อย่างลึกซึ้งและเงียบงันเทียบเท่า หัวรบนิวเคลียร์ W-76 แตกต่างจากระเบิดนิวเคลียร์ที่ทิ้งจากเครื่องบิน หรือขีปนาวุธข้ามทวีปที่ยิงจากฐานภาคพื้นดิน W-76 ใช้ชีวิตการปฏิบัติการทั้งหมดใต้ผืนน้ำลึกของมหาสมุทรบนเรือดำน้ำติดขีปนาวุธของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา นี่ไม่ใช่อาวุธที่จอดอยู่บนรันเวย์ ไม่ใช่ระบบที่นำมาแสดงในขบวนพาเหรด แต่มันคือหัวรบนิวเคลียร์ที่รอคอยอยู่บนยอดขีปนาวุธ เป็นสัญลักษณ์ของการยับยั้งผ่านความเงียบ ตลอดเวลากว่า 40 ปี W-76 เป็นหนึ่งในหัวรบนิวเคลียร์ที่ถูกใช้งานมากที่สุด มีความน่าเชื่อถือสูง และมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์อย่างยิ่งในคลังอาวุธของสหรัฐอเมริกา มันคือหัวใจของขานิวเคลียร์ทางทะเลที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทำสงคราม แต่เพื่อป้องกันไม่ให้สงครามเกิดขึ้น ขีดขีดขีด บทที่ 1 หัวรบนิวเคลียร์ W-76 คืออะไร W-76 คือหัวรบนิวเคลียร์เทอร์โมนิวเคลียร์ ไม่ใช่ขีปนาวุธและไม่ใช่ระเบิดแบบทิ้งจากอากาศ อธิบายให้ชัดเจน ไม่ใช่ระเบิดจากเครื่องบินขับไล่ ไม่ใช่อาวุธยิงจากอากาศ ไม่ใช่ขีปนาวุธร่อน คือหัวรบนิวเคลียร์ที่ติดตั้งบนขีปนาวุธยิงจากเรือดำน้ำ ระบบปล่อยหลัก ขีปนาวุธ UGM 133A Trident IID 5 แท่นยิง เรือดำน้ำโอไฮโอคลาส เรือดำน้ำโคลัมเบียคลาส ในอนาคต สภาพการยิง ใต้น้ำขณะเรือดำน้ำซ่อนตัว W-76 เป็นส่วนหนึ่งของระบบ MIRV Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle หมายความว่าขีปนาวุธหนึ่งลูกสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์หลายหัว และโจมตีเป้าหมายที่แตกต่างกันได้พร้อมกัน ขีดขีดขีด บทที่ 2 บทบาทเชิงยุทธศาสตร์ทำไม W-76 จึงมีอยู่ การยับยั้งนิวเคลียร์จากทะเล ยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกาตั้งอยู่บนแนวคิด nuclear triad หรือสามขานิวเคลียร์ 1. ขีปนาวุธข้ามทวีปจากภาคพื้นดิน 2. อาวุธนิวเคลียร์จากอากาศ 3. อาวุธนิวเคลียร์จากเรือดำน้ำ W-76 คือแกนหลักของขาที่ 3 และเป็นขาที่อยู่รอดได้สูงที่สุด เหตุผลที่เรือดำน้ำสำคัญ แทบไม่สามารถตรวจจับได้ มีศักยภาพในการโจมตีตอบโต้ครั้งที่ 2 ศัตรูไม่สามารถทำลายได้หมดในคราวเดียว แม้แผ่นดินสหรัฐอเมริกาจะถูกโจมตีอย่างหนัก เรือดำน้ำที่บรรทุก W-76 จะยังสามารถตอบโต้ได้ นี่คือเหตุผลที่ W-76 ถูกมองว่าเป็นรากฐานขององค์การยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ บทที่ 3 จุดกำเนิดทางประวัติศาสตร์ผลผลิตจากสงครามเย็น ในช่วงทศวรรษ 1960 ถึง 1970 การแข่งขันอาวุธนิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐอเมริกา และสหภาพโซเวียตรุนแรงขึ้นอย่างมาก หัวรบรุ่นเก่ามีข้อจำกัด ขนาดใหญ่ น้ำหนักมาก ความแม่นยำต่ำ กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาต้องการหัวรบที่ เล็กลง เบาลง แม่นยำขึ้น เหมาะกับขีปนาวุธรุ่นใหม่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของโครงการ W-76 ไทม์ไลน์ ต้นทศวรรษ 1970 ออกแบบ กลางทศวรรษ 1970 ทดสอบ ปี 1978 เข้าประจำการ เริ่มต้นกับ Trident I C4 ต่อมาใช้กับ Trident II D5 บทที่ 4 ข้อมูลจำเพาะทางเทคนิค ข้อมูลเปิดเผย มากกว่าใช้เฉพาะข้อมูลที่เปิดเผยและเป็นที่ยอมรับทั่วไป ประเภท เทอร์โมนิวเคลียร์ โครงสร้าง 2 ขั้น ฟิชชั่นบวกฟิวชั่น น้ำหนัก ประมาณ 165 กิโลกรัม ความยาว เครื่องหมายตัวหนอน 1.8 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง เครื่องหมายตัวหนอน 0.4 เมตร พลังทำลาย ประมาณ 90-100 กิโลตัน รุนแรงกว่าระเบิดฮิโรชิมาประมาณ 6-7 เท่า บทที่ 5 ความแม่นยำตัวคูณพลังที่แท้จริง ขีปนาวุธ Trident II มีความแม่นยำสูงมาก ทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้หัวรบขนาดเมกะตันเหมือนในอดีต ความแม่นยำเท่ากับประสิทธิภาพเชิงยุทธศาสตร์ บทที่ 6 ความสัมพันธ์กับขีปนาวุธ Trident W-76 ถูกใช้งานกับ Trident I ปลดประจำการแล้ว Trident IID 5 ปัจจุบัน คุณสมบัติ Trident II ระยะยิงมากกว่า 7,000 กิโลเมตร ระบบ MIRV ความแม่นยำสูง ยิงจากเรือดำน้ำทั่วโลก ขีดขีดขีด บทที่ 7 เรือดำน้ำโอไฮโอคลาสผู้ขนส่งเงียบ เรือดำน้ำ 14 ลำ แต่ละลำบรรทุกขีปนาวุธได้ 24 ลูก ปฏิบัติการใต้น้ำเป็นเดือนโดยไม่ถูกตรวจพบ เรือดำน้ำหนึ่งลำเท่ากับศักยภาพการตอบโต้ระดับล้างชาติ ขีดขีดขีด บทที่ 8 โครงการยืดอายุ W-76-1 หัวรบรุ่นเดิมเริ่มเก่าในช่วงปี 2000 จึงเกิด Life Extension Program LEP W-76-1 ระบบจุดระเบิดใหม่ ความปลอดภัยสูงขึ้น ใช้งานได้ถึงทศวรรษ 2040 ขีดขีดขีด บทที่ 9 W76 2 รุ่นพลังต่ำที่ถกเถียง พลังเครื่องหมายตัวหนอน 5-7 กิโลตัน ใช้เพื่อการยับยั้งระดับจำกัด จุดประสงค์ ป้องกันการยกระดับสงครามนิวเคลียร์ ขีดขีดขีด บทที่ 10 หลักนิยมยับยั้งไม่ใช่ใช้งาน W76 ถูกสร้างมาเพื่อ มีอยู่ น่าเชื่อถือ และไม่ต้องถูกใช้ มากกว่า อาวุธนิวเคลียร์ประสบความสำเร็จ เมื่อมันไม่เคยถูกยิง ขีดขีดขีด บทที่ 11 สนธิสัญญาควบคุมอาวุธ W76 อยู่ภายใต้กรอบ SALT START New START ขีดขีดขีด บทที่ 12 เปรียบเทียบกับหัวรบอื่น หัวรบแพลตฟอร์ม บทบาท W76 SLBM แม่นยำปานกลาง W88 SLBM พลังสูง B61 เครื่องบินยุทธวิธี ยุทธศาสตร์ B83 เครื่องบินพลังสูงมาก ขีดขีดขีด บทที่ 13 ผลกระทบทางจิตวิทยา ไม่มีเรดาร์ ไม่มีดาวเทียม ไม่มีใครรู้ตำแหน่ง แต่ทุกฝ่ายรู้ว่ามันมีอยู่ ขีดขีดขีด บทที่ 14 อนาคตของ W76 ใช้กับเรือโคลัมเบียคลาส ระบบควบคุมสมัยใหม่ ยังเป็นแกนหลักไปอีกหลายทศวรรษ ขีดขีดขีด บทสรุป ยักษ์เงียบแห่งการยับยั้งนิวเคลียร์ W76 คือหนึ่งในอาวุธที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่เพราะมันถูกใช้ แต่เพราะมันทำให้ไม่มีใครกล้าใช้ มันคือ ความมั่นคง ความสมดุล และพลังที่ซ่อนอยู่ใต้มหาสมุทร อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings